ฮันกิสราลามาโดรุเรียงลำดับภาพคะ่ะอันไหนถูกต้องมีตัวเลือกให้สี่ชอยเนาะรูปที่หนึ่งสองสามสี่บิลินจีคินจีอือจุนจืดเดอจุนจืรุสกาลูกเนชลีคาลูยาเมลูคาลูยาเมลูกเนชลีรุสกาลูรุสกาลูยาเมลูกเนชลีคาลูยาเมลูรุสกาลูคาลูกเนชลีรูปแรกเป็นอะไรคะ ยามุยามุลุยามุลุเอเวตยามุลุอันนี้เนาะยามุลุคือฝนตกอีกินจิเอเวตรุส卡尔ลรุส卡尔ลรุส卡尔์พายุร้อนลมลมลมแรงอือ้อชื่นจืดเป็นไงคะคาคาล์คาล์หิมะตกค่ะเดือดจืดกูเนชลีกูเนชลี สรุปอันนี้เนาะกุเนชลิกก็คือแดดออกอนนยามุลูรฝนตกรุสกาลือลมมีลมแรงคาลือหิมะตกกุเนชลิกแดดออกแดดจัด